กลุ่มทอผ้าไหมยกทอจันโสมา บ้านท่าสว่าง จังหวัดสุรินทร์ ความวิจิตรแห่งศิลปะไทย ณ ชุมชนทอผ้าไหมโบราณ บ้านท่าสว่าง อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ เป็นที่ตั้งของกลุ่มทอผ้าไหมยกทอจันโสมา ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ในการอนุรักษ์ศิลปหัตถกรรม การทอผ้ายกทอง แบบราชสำนักโบราณ ซึ่งต้องใช้ที่ทอที่มีรูปแบบพิเศษ อาศัยการสอดประสานฝีมือของช่างทอผู้ช่วยรวม สี่ คน เพื่อถักทอเส้นไหมผ่านไม้ตะกอนับพัน ให้ได้ออกมาเป็นลวดลายที่งดงามเป็นผืนผ้า ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถเข้าชมขั้นตอนต่างๆ ได้ตั้งแต่การสาวไหม การย้อม การทอ และพิพิธภัณฑ์ผ้าไหมที่สร้างขึ้นเพื่อการเรียนรู้ ครูวีรธรรมตระกูลเงินไทย ครูศิลป์ของแผ่นดิน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ของศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศ องค์การมหาชน คือครูที่อยู่เบื้องหลังการรื้อฟื้นองค์ความรู้อันเก่าแก่ ให้กลับมาอีกครั้ง หลังจากที่เกือบสูญหาย โดยแรงบันดาลใจครั้งวัยเยาว์ที่คลุกคลีอยู่กับการทอผ้าของชุมชน ครูได้ผสานเทคนิคการทอผ้า แบบอีสานกับศิลปะการเขียนลายผ้าของราชสำนัก ด้วยการรังสรรค์ออกมาเป็นภาพผืน แบบผ้าไหมไทยยกทอ แบบราชสำนักโบราณที่วิจิตรบรรจง ผลงานของกลุ่มได้รับการยอมรับในระดับชาติหลาย ๆ ครั้ง เช่น การได้รับเลือกให้เป็นผ้าไหมที่ใช้ติดเสื้อให้กับบรรดาผู้นำประเทศในการประชุมเอเปกเมื่อปี พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เป็นต้น นอกจากนี้ หมู่บ้านท่าสว่างยังมีกิจกรรมไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยว ที่ต้องการจะสานสัมพันธ์ทางท้องถิ่น เช่น กิจกรรมบายศรีสู่ขวัญ กิจกรรมทำขนมของท้องถิ่น การค้างคืนที่บ้านพักโฮมสเตย์ รับชมแสดงพื้นบ้าน เรือมอันเร รำกระทบสาก การแสดงจากเยาวชนในชุมชน รำสาวทอไหม และการแสดงวงดนตรีพื้นบ้าน รำวงกันตรึมที่นักท่องเที่ยวสามารถร่วมสนุกได้ค่ะ
ค่ะพวกหนูอยากทราบว่าลายผ้าในจังหวัดสุรินทร์นะคะมีลายผ้าอะไรบ้าง
ลายผ้าเนาะ
ค่ะ
มีหลายลายสุรินทร์จะมีผ้าเยอะมากอยู่ฝั่งนี้ <laughs> อืมอย่างผืนนี้เนาะจะเป็นผ้าโฮลผ้าโฮลนี่ก็จะเป็นผ้าไหมจังหวัดสุรินทร์เนาะประจำจังหวัดสุรินทร์ก็จะอยู่ลักษณะนี้แต่อันนี้เป็นการประยุกต์มาแล้วแหละปกติโฮลดั้งเดิมมันจะมีริมตรงนี้แดงนิดเดียวแต่อันนี้เขาประยุกต์มาให้มันใหญ่ขึ้นนะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าโฮลายโฮลไหมจ๊ะ ใหญ่ อืม อันนี้ก็ลายสมอ จำลายได้ไหม
ได้ค่ะ
เอออันนี้อำปรุม นี่อันนี้ลายสุรินทร์เราจ้ะ อำปรุม อย่างพวกนี้ก็เป็นพวกลายมัดหมี่นาคน้อยลายนาคน้อยล้อมโคมจ้ะอันนี้จะมีมัดหมี่ในตัว อันนี้ก็จะเป็นงานพวกงานผ้ายกผ้ายกสุรินทร์ จะตัดได้ทั้งชุดเลยจะมีผ้าตัดเสื้อสองเมตรผ้านุ่งสองเมตรจ้ะ มีอะไรอีก มีผ้าขาวม้า
แล้ว
ฝั่งนี้แล้วยังไงอีก
ลายผ้าเด่นๆนะคะที่คนนิยมใส่ของจังหวัดนะคะที่มีอะไรบ้างคะ
คนนิยมใส่ก็ ก็อันดับหนึ่งเลยคือคนสุรินทร์เราก็คือใส่ผ้าโฮลเนาะจ้ะทีนี้ก็จะมีลายเชิงเป็นงานเชิงลายราชวัตร จ้ะผ้าเชิงตัวนี้เป็นทอยกดอกคีชโกลายราชวัตร
ค่ะ
เป็นผ้าเชิงแล้วก็พวกงานผ้าไหมมัดหมี่แบบนี้ที่คนจะนิยมเนาะจากทางชาวบ้านเราหรืออะไรเขาก็จะใช้ผ้า ยังไงอีก